เนสกาแฟโปรเทคโปรสลิม คุณผู้ชมมาพูดถึงนี่หน่อยดีกว่าแหมโครงการของเราเนี่ยเกิดขึ้นแล้วอีกวันหนึ่งเราเห็นทีมดีเจภูมิแล้ว
ครับ
เรามาพูดถึงดีเจอ่าไม่ใช่ดีเจสิโบใช่ไหม
ใช่ครับบอลครับ
ยังไงยังไงมดดำ
แน่นอนครับเมื่อวันพุธที่แล้วนะฮะเราได้แรงบันดาลใจจากทีมของดีเจภูมิไปแล้ววันนี้เรามาดูแรงบันดาลใจของอีกสามสาวในทีมของคุณโบสุรัตนาวีเนี่ยในแคมเปญ New You กับโบสลิมแล้วก็ Choco Shape ซีซั่นสามนี้จะเป็นยังไงกันอ่ะไปชมพร้อมกันเลยครับ
เป้าหมายที่เข้ามาในครั้งนี้ค่ะ นอกจากตัวเองแล้วก็คือคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้เราลดน้ำหนักมาก ชื่อเพนสุภานะคะพราดอนภักดีมนชื่อเล่นชื่อมิวนะคะ เราอยากมีสุขภาพดีอะค่ะ ประสบกับว่าเราอะเคยมอเตอร์ไซค์ชนแล้วเข่าแบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยหรือว่าเมื่อก่อนจากที่เออเราเคยน้ำน้ำหนักเยอะแต่ว่าเรายังออกกำลังกายเต้นแอโรบิกได้ ตอนนี้ก็คือมันทำไม่ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพานุมาตรนะคะโคชรัตน์ชื่อเล่นชื่อบิวค่ะ เวลาที่จะเดินไปไหน เวลาที่จะแต่งตัวอะไรทำไมต้องมีคนมองด้วย เรารู้ตัวว่าเราอ้วน แต่เราอยากแต่ง เราอยากสวย แต่เราทำไม่ได้ รู้สึกว่าเราไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่นๆเขา
สวัสดีค่ะ ชื่อชมชายวดีสุกเกษมค่ะ ชื่อเล่นชื่อแปร ครั้งหนึ่งไปร้านเสื้อผ้า แล้วไปเห็นเสื้อผ้าตัวหนึ่งชอบ ก็เลยอยากจะซื้อถามเจ้าของร้านว่าพี่คะมีไซส์ เอ็กซ์ แอล ไหม เขาก็บอกว่าไม่มีค่ะ ถึงจะมี สอง เอ็กซ์ น้องก็ใส่ไม่ได้ ปลายปีนี้มีแพลนว่าจะแต่งงาน ก็เลยอยากใส่ชุดแต่งงานที่ดูดีแล้วก็สวยที่สุดในชีวิตค่ะ คือขอบคุณที่รักผู้หญิงคนนั้นอ้วนเขาไม่ได้ต้องการให้เราสวยที่สุดสำหรับเขางานแต่งงานแต่เราก็อยากจะสวยที่สุดสำหรับเขาด้วยใจของเราเอง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการ New You Post นะช่องเซฟซีซั่นสามครับผม
โหและนั่นก็คือแรงบันดาลใจนะคะของพวกเธอของทีมคุณโบ
ฮะ
ว่าอยากที่จะให้พวกเธอเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยยังมีกิจกรรมดีๆเยอะเดี๋ยวเราต้องคอยติดตามว่าจะพาพวกเธอไปทำอะไรกันบ้างค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวตลอดทั้งแคมเปญครั้งนี้นอกจากรายการของเราแล้วนะฮะติดตามทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ